สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
เจ้า
เจ้า อย่ามารับไอจีไปงานวันเด็กค่ะ ค่ะ ไอจีจะไปงานวันเด็กนะคะวันนี้ เก่งจังเลย จีเก่งจังเลยค่ะ จีกำลังตื่นจ้ะ กำลังตื่น กินข้าวได้คำเดียว <laughs> ย่างน้ำก้นมันเป็นอย่าง ไปงานวันเด็กน้ำน้องไอจีเด้อค่ะมื้อนี้ น้องไอจีสิไปลุ้นรถถีบที่ได้ปะ นะไปลุ้นของขวัญนะลุ้นรางวัลนะลูกนะ พ้อกัน อยู่ที่งานวันเกิดเองขอโทษขออภัยด้วยจ้าว่าแต่งานวันเกิด วันเกิดเด็กแล้วนะเจ้า มื้อนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ อืม
จับจับ จับ
ได้ได้ได้ลูกโป่งจ้ะ เขาแจกลูกโป่งซุ้มลูกโป่ง โอเค
ป้ายหลวง
ป้อนเข่าไปน้ำเด้อพี่น้อง มันมากินเข่า กับบรรยากาศจ้ะ เจอเพื่อนเขา ไอจีเจอเพื่อน
เลขที่ออก สามอย่าง
อันนี้อ่า รถถีบรางวัลรถถีบออกแล้วจ้ะ
ใช่
ออก
ลูกชายผมมาคนแรก
ได้สามคันแล้ว
โอเคหมายเลข หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งสองเก้าครับโอเค
บรรยากาศค่ะ เข้ากัน ลุ้นรางวัลจ้ะ
โอเคนักเยาวชน นักพงศ์แต่งจริงจังนะครับ สอง หนึ่ง สองหก หนึ่ง
ไอจีรุ่นจ้ะรุ่นรางวัลจ้ะ เป็นอ่าขนมมาแจกเด็กๆจ้ะเอาคูปองมาแลกเอา อันนี้ก็เด็กใหญ่ เด็กใหญ่กินไอติม <laughs> ไอจีมาแลกสมมากินละ เด็กน้อยเด็กน้อยก็รอรุ่นรางวัลจ้ะรถถีบเรือสิบห้าคัน ไอจีจะมาเล่นทั้งพี่จ้ะ น้ำหาน้องไอจี นี่ก็จะเป็นศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนค่ะศูนย์เด็กเล็ก อยู่ใส่นอคนหน่อยนี่ น้องอยู่พุ่น
โยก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 
โยกโยกโยก โยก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  ไอ้ยะไอ้ยะยิ้มละยิ้มละโอ้ โยกแหงอ่ะพอชอบโยกแหงอ่ะ
โอ้ มามุดมาก็มุดละ โยกโยก นั่งพิงซ่าลูกไปยังไปไปไปยังนั่งอื่นไป ไปไป
สีแบบสีแบบ
นี่
สีดีดี
นั่งพิงซ่าไป อ่าพิงซ่าโอ้ย
เออดีนั่งแล้ว
รู้หนูรถไฟหรอ
นั่งแล้วเอาไปดังรถไฟปืนปืนจ้ะ พูดไหนครับ
เอา เอา สวยวะ เลย รุ่นเลย
แบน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 นะมันแบนแบนแบนตกดีนะ
อ้าว ไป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 เอาวัดไป
ลงปีละ
เลี้ยวน้ำกับลูกเลี้ยวน้ำกัน
ลงปีละ อ้าวแบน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  บ่มีญาติเด้อคนนี่อย่างจังได
ตกเป็นตก
อ้าวหาญาติเร็ว เอาพี่ บึ้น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 เป็นเด็กแว่นละไอจีเป็นเด็กแว่นละแว่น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 มาพี่มาพี่
ไป เอาเลี้ยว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 ไป บึ้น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 
กลับจากเอ่องานวันเด็กแล้วจ้าไปส่งน้องไอจีไว้บ้านน้องไอจีจะจะนอนจ้ะนอนยามมื้อเว็น ยายแววก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เชียงคำจ้ะ ร้านเก่าร้านเดิมน้องไอจีบ่ได้รางวัลอะหยังนำเพิ่นเลยจ้า รถถีบกะ วิดไปวิดมาหมายเลข <laughs> รางวัลใหญ่ก็บ่ได้นำเขาดอก มาจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายแววแซ่บๆนำกัน จะเป็นลวกจิ้มจ้ะ ลวกจิ้มก็จะมีผ้าขี้ริ้วกับ ลูกชิ้นกับ เนื้อสดรวมจ้ะ มาเด้อค่ะกินนำกันแซ่บๆยายแววปรุงแล้ว แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บบ่อ้วน แซ่บเนาะ ทำค่ะ มา อร่อยอร่อยจ้ะแซ่บๆคลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บาย